สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเด้อสำหรับให้ทีต้องการงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน่องหรือว่าดูแลผู้สูงอายุมีเฉพาะงานผู้วยังเด้องานผู้ชายยังบ่มีเขามาวันนี้มีงานเขามาทั้ง8งานเลยเนาะพี่น้องมาฟังกันเลยว่าจะมีอยู่แถวได้แด งานที่หนึ่งี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน่องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบ่อนเหตุงานนี่แมนอยู่วัดชลพลในบ้านอาจารย์มีกันอยู่สี่คนเหตุนาทีเบิ่งนองสองคนอายุหนึ่งปีเป็นลักถูกอย่างและงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบ่อนเหตุงานนี่แมนอยู่ติวานุ่นือว่าอยู่ปากเกตเนาะในบ้านอาจารย์มีกันอยู่สองคนบอมมี่ซัดเลี้ยงและงานที่สามเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน่องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ คนบอมีสัตว์เลี่ยงข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้งานที่สี่อันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปอีกเงิงนเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 13, ทหน,นึ่งหมืน่นสามพันบาทบนเหตุงานนิแมนยูจังหวัดสุโขทัยในบ้านนายจา้างมีกันอยู่สองคนบอมีซัดเลี่ยงอันนี้ก็ข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้อีกงานที่หาเป็นงานแม่บ้านพีเลี่ยงนอกเงินเดือนเริ่ 13, 15, ตมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานนิแมนยูจังหวัดชัยภูมิเนาะ ในบา้านาาจางนี้มีกันอยู่4คนนาทีก็คือเหตุบิงน,อน้องสองคนอายุ3าปีและ2เดือนเป็นลักและขขอคนทีเหตุอาหารผื่น้านได้ งานที่6อันนี้ก็เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบอนเห็ดงานนีแมนยูซนบุรีในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สี่คนขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้งานที่เจ็ดอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเห็ุงานนี้แมนยูจังหวัดอุดรชชานีเนาะในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สามคนบอมมีซัดเลี้ยงและงานที่แปดอันนี้เป็นงานแม่บ้านไปกลาเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบอลเหตุงานนี้แมนยูลัก 2เวลาเขางานเนาะเขางานนี่หกโมงสามสิบง,งานสิบหามงสามสิหรือเขางานเก่าโมง0ูนซูนหลง,งานสิบแมง0ูนูนนาที่ดที่ต้องการงานใน8งานนี้ให้เขามากก่อไปสามัครกับทางบริษัทได้เลยเด้อสำหรับวนี้จะฝากงานไว้รสำหรับบมือน้าจะมาแจ้งงานคือเก่าสำหรับวันนี้สบายดี